สวัสดีครับ ผม failbreaker นะครับ วันนี้อยู่ในรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สองครับผม ก็ครับ <laughs> ถือว่านับดิสธรรมศาสตร์เฉพาะกิจไปด้วยเลยก็ดีนะครับ <laughs> แล้วทำไมผมถึงต้องรวมมาแบบนี้ครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ คือลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ <laughs> ก็ถ้ายังจำได้นัดก่อนหน้าที่ว่าราฟินยายิงยิงทำให้ลีดบุกชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วคราวนี้เอเวอร์ตันล้างแค้นได้สำเร็จครับ ด้วยการบุกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห เรียกได้เลยว่า เจ็บแค้นคือโกรธทอดชั้นใดนะครับ ก็โดยเอเวอร์ตันนับนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์นะจากกิลฟี่ซิกซันนับตั้งแต่นาทีที่เก้าเลยครับ โอ้โห จัดว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็ลีดก็พยายามเอาประตูตีเสมอไม่ได้ แต่นอกจาก <laughs> และประตูตีเสมอเนี่ยยังไม่ได้ไม่พอ ยังมาโดนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะมายิงอีก ประตูหนึ่งครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห เรียกได้เลยว่าโอ้โห มันจะซวยอะไรขนาดนี้สำหรับ <laughs> ลีดครับ แต่ลีดก็รีบเอาประตูคืนได้อย่างรวดเร็วครับ โดยครึ่งหลังครับ เริ่มไปได้แค่สามนาทีครับ ราฟินยาครับ ผู้ที่ยิงประตูชัยใส่เอเวอร์ตันนัดก่อนครับ คราวนี้มาทำประตูแห่งความหวังครับ ในนาทีที่สี่สิบแปดครับ แต่ก็ <laughs> ทำได้แค่หวังครับ เพราะว่าสุดท้ายนะก็จบไปด้วยสกอร์นี้ครับ <laughs> แต่ที่จริงไม่ใช่แค่ลีดนะที่เจอสถานการณ์คาบ้านครับ ผมบอกได้เลยวันนี้วันคาบ้านแห่งชาติครับ โอ้โห เพราะว่าครับ ลิเวอร์พูลที่เพิ่งบุกเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ได้เวลาชดใช้กรรมครับด้วยการโดนไบรตันบุกมาเชือดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนเวสต์แฮมก็เอาไอ้ผลลัพธ์ที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลมานัดก่อนไปลงกับแอสตันวิลล่าครับ และที่เป็น Talk of the Town ในช่วงเวลานั้นก็อย่างที่รู้กันนะลินการ์ดนะครับผู้ที่เหมือนกลายเป็น rebirth นะครับ <laughs> ผู้ที่เกิดใหม่ในดินแดนเวสต์แฮมนะครับ ก็จัดไปสองประตูครับทำให้ชนะวิลล่ากันไปนะครับ ส่วนแมนซิตี้ครับก็ผมว่าน่าจะไม่ถูกใจสำหรับนักลงทุนนะเพราะว่าชนะเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อศูนย์นะทั้งที่เบอร์ลี่ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ <laughs> โอ้ เรียกได้เลยว่าหมดหวังสำหรับนักลงทุนกันเลยทีเดียว ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งแพ้ลีดมาก็กลับมาได้อย่างรวดเร็วด้วยการ เชือดฟูลแลมไปนิ่มๆครับสองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห ก็คงไม่ยอมง่ายๆนะสำหรับ สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับคือถ้าสะดุดต้องกลับมาให้รวดเร็วยิ่งกว่าอะไรครับ <laughs> ส่วนทำไมมาถึงเป็น This is ธรรมศาสตร์เฉพาะกิจครับก็ เมื่อวานนะครับนอกจากพรีเมียร์ลีกก็ยังมีช้าง เอฟ เอ คัพนะครับโอ้โหในที่สุดแบงคอกยูไนเต็ดก็ สามารถเอาชนะอุดรยูไนเต็ดได้ครับไปสองประตูต่อศูนย์ครับ โดยทั้งสองประตูเนี่ยเกิดจากนักเตะคนเดียวแล้วเลยครับคือณัฐวุฒิสุขสุมครับคือนาทีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วก็หกสิบสองครับโอ้โห เรียกได้เลยว่ายิงกันก็แบบอาจจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าอุดรเนี่ยคือจ่าฝูงของไทยลีกสามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แต่ก็นะไม่รู้ไทยลีกสามมันแดกเหี้ยอะไรมานะครับเพราะว่านะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ ผมบอกเลยเลยผู้ทำลายความฝันเจ้าของช่องอย่างแท้จริงนะครับ โหโหต้องใช้คำพูดที่ดูยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าเชือดหนองบัวพิชยะตกรอบครับผมโอ้โห ดับความฝันที่จะทำให้เจ้าของช่องไป ชื่นชมที่สนามหนองบัวพิชยะใหม่ครับสนามหนอง สนามใหม่นะครับ โอ้ยเฮียพูดสะดุวกวนเลยก็คือพิชยะสเตเดียมครับผมแต่จะว่าไปต่อให้หนองบัวชนะก็ผมก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับโควิดมานะครับ แม่งเลย <laughs> พูดทำลายความฝันกันจริงๆนะครับ ส่วนคู่หนึ่งก็มีทั้งแบบชลบุรีนะก็จัดสุพรรณนิ่มๆไปเลยครับโอ้โห ส่วนตราดก็เชือดเชียงใหม่ครับแล้วก็ที่ไฮไลท์สุดๆคือท่าเรือครับ ต้องยื้อกันถึงเกือบจะถึงดวลจุดโทษกันเลยทีเดียวและสุดท้ายก็จบที่การโดนบุรีรัมย์สอยตกรอบนะครับโอ้โห เรียกได้เลยว่ามันซวยอะไรขนาดนี้นะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สองแล้วก็ This is ธรรมศาสตร์เฉพาะกิจนะครับหากชอบนะครับให้กดไลค์ครับหากชอบมากกว่านี้ให้กด subscribe ครับหากชอบมากๆเลยครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็นะ ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละครับคือ This is ธรรมศาสตร์ก็จะไม่สามารถไปที่สนามโดยตรงได้เพราะว่าโควิดมานะครับ ส่วน The King of ELLAND Road เนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะได้ทำหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเรียนออนไลน์ครับ ทำให้อาจจะมีเวลาทำน้อยลงไปนะครับก็ รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
All together, we gonna say your way. Da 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 da. We are so proud. We shall win. All love, we love you. Let's, let's, let's.